ค่ะ GP รถบ้านสวยนะคะ วันนี้ผึ้งเองค่ะผึ้งก็จะมารีวิวนะคะรถแบบบ้านๆที่เราได้ขายกันนะคะ เราก็ซื้อมาจากรถบ้าน แต่เราก็มาเป็นสื่อกลางในการจัดไฟแนนซ์ของเรานะคะ ช่วงนี้บอกเลยมันมีโปรเด็ดมาก ก็คือว่ามันมีโปรโมชั่นก็คือดอกเบี้ยเริ่มที่ 2 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ไม่มีชนก็คือว่าสภาพค่อนข้างเป๊ะเลยนะคะ มีแถมฟรีค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ทางร้านเราไม่เก็บสักบาทเลยนะคะ ทางร้านออกให้ทุกบาทเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอน พรบภาษีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งยังมีการเช็ครถตรวจสภาพรถไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้านะคะ ถ่ายของเหลว 10,000 โลเลยนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งมีการรับประกันหลังการขาย และช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ในระยะเวลา 1 ปีเต็มเลยทีเดียว ทีนี้เรามาชมรถกันดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้มันเป็นมิซูแอคทราปี 2014 ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.2 ที่ประหยัดน้ำมันมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 3,000 บาท ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาชมภายในห้องเครื่องกันนะคะ เป็นเครื่อง 1.2 ดีนะคะ ตัวนี้ บอกเลยว่าขับสนุกมากเลยค่ะ เดิมๆกับศูนย์ ครบเลยค่ะไม่แรง สะดวกสบายนะคะ ว่าใส่ของได้ ซื้อใหม่ไม่ค่อยได้นั่งเลยเนาะอีกอย่างหนึ่งไม่น้อยมาก เราไปดูเลขไมล์กันดีกว่า
Help her out, private town. But they cheered to the governor while the beer was a lover.
ตัวนี้นะคะก็คือว่าออปชันเขาค่อนข้างพรีเมียมเลยนะคะ ก็คือว่า รถนะคะ ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดาก็จริง แต่ว่าจะมีถุงลม ABS Airbag นะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ระบบ FM แล้วก็มีที่เสียบอันนั้นด้วยนะคะ ใส่แผ่นอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ระบบไฟ ระบบความร้อน นี่ประตู ระบบเบรกนะคะ ระบบน้ำมัน ระบบแบต รถพร้อมเลยนะคะ ระบบไฟโอเคมาก เสียงเครื่องเงียบมากนะคะ เงียบมากเลยทีเดียว เราลองเทสแอร์กันก่อน แอร์เย็นฉ่ำ เนี่ยค่ะแอร์เย็นฉ่ำมาก แล้วอีกอย่างนะคะ กระจกพับได้นะคะ ซ้ายขวานะคะ พับได้เลยค่ะ นะคะ กดพับได้ กระจกนะคะ4บานนะคะ ไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ลูกค้าไฟฟ้าหมดเลย ขับดีนะคะ เครื่องนิ่งมาก อยากให้ลูกค้านะคะที่สนใจมาขับหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้เลยนะคะ เป็น รถบ้านๆที่เราอยากแนะนำให้ลูกค้าที่สนใจนะคะ ยังไงก็ติดต่อผึ้งได้ตลอดเลยนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel.